ผมก็ซื้อของมาฝากเหมือนกันครับ
อืม
ฝากพ่อ
เปล่าเก็บไว้ให้ลูก
มีของมาให้เหมือนกันนี่นี่
โอ้อุ้ย
ท้องผม
เอากำครับอ้าว
เอาใช้ได้ใช้ได้
โอ้โห เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยกำไม่ปล่อยกันก็ได้
ใช้ได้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 
เสือร้องไห้กลับมาแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนครับนี่คือเสือร้องไห้นะครับผมคือเสือตัวที่ห้านะครับชื่อเสือสบายนะครับวันนี้จะมารีวิวร้านนะครับโตขึ้นจะรีวิวคอนโดนะครับตอนนี้รีวิวน้ำลายนะครับเป็นประกาศน้ำลายไหลแล้วครับ
กี่เดือนแล้วนะสบายอ่ะ
สามเดือนกว่า
เดือนครึ่งค่ะ
จะว่าไปนี่เป็นครั้งแรกป่ะที่พวกพวกเรามาเยี่ยมพร้อมกัน
ใช่
ใช่
เออแล้วแล้วโค้ชได้มาเยี่ยมลูกด้วยก็พร้อมกันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็คุณอยู่กับลูก
เออ คำพูดมันแปลกๆเหมือนกันนะ
เมื่อเช้านั่งดูหลานกลับตัวได้ครั้งแรกตอนแรกคนอื่นจะร้องแล้วพลิกกลับมาได้
เกือบจะหลับแต่กลับมาได้
<laughs> คือจะบอกว่าส่วนตัวเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเด็กแรกเกิดอ่ะเขา มองเราไม่เห็นสำหรับตัวผมเองนะ
ใช่ใช่ใช่
คือตอนที่สบาย หนึ่งถึงสอง เดือนอ่ะเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสเรามองไม่เห็นนะเพิ่งมารู้จากหมอตอนหลังว่าจริงๆแล้วเด็กๆเขาจะมองได้แค่ใกล้ๆประมาณฟุตนึง
อืม
แล้วก็จะค่อยๆไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วเพิ่งรู้ว่าเด็กอะชอบสีขาวดำ
อืมนี่ไงคุณดูดิคุณดูเอาคุณดูดิ
ช่วงเด็กๆไม่เห็นสีถ้าจะกระตุ้นการมองเห็นอะไรก็เขาจะมีพวกไดอะแกรมต่างๆเป็นหนังสือให้พ่อแม่เอามาให้ลูกตั้งไว้เนี่ยหนึ่งฟุตแล้วเด็กก็จะดูแล้วแบบ
เออ เออ เหมือนสบายเริ่มมองเห็นแล้วว่าแบบคนนี้ใครคนนี้ใคร
ผมเห็นลุงลุงทุกคนเลยนะครับ
แต่จากวิจัยที่เคยได้ยินนะนอกจากการมองเห็นแล้วอ่ะลูกจะจำแม่ได้ด้วยกลิ่นด้วย
อุ้ยดีเมียผมตัวเหม็นด้วย <laughs> จำง่าย
อิงหันมามองเลยเดี๋ยวมึงโดน
เห็นว่าอุ้มลูกอยู่ด้วยนะโอ้โห
เดี๋ยว
หน้าเหมือนอิงมากเลยเนาะ
เหมือนเหมือนไหม
ไปทางอิงใช่
ผิวก็เหมือน ปากลูกตาอะไรเงี้ย
แต่จมูกกับโครงหน้าพี่โค้ด
ได้ข่าวว่าโค้ชเนี่ยเวลาเล่นกับสบายจะเป็นเวลาที่แบบผิดปกตินิดนึง
ใช่
เล่นกันกี่โมง
เอ่อตอนเช้า
ตอนเช้า
เช้าคือ
คือผมจะนอนเกือบเช้าถูกไหมตีห้าหกโมงตีห้าอย่างเงี้ยสบายตื่นประมาณเจ็ดแปดโมงนั่นแหละคือช่วงที่ผมเล่นกับลูก
ถามก่อนเลยว่าสองคนนี้ตั้งแต่แบบมีลูกมาชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนเยอะมากนะ
อิงเป็นไง
ก็ตอนวันก็เลี้ยงแต่ลูกอะตอนนี้อยู่กับลูกเลี้ยงลูกแล้วก็นอนเร็วจากปกตินอนตีสองตีสามทุกวันนี้ก็คือลูกหลับทุ่มหนึ่งก็คือหลับพร้อมลูกเลย
แล้วงี้ตื่นทีกี่โมง
สบายตอนนี้นอนทุ่มหนึ่งตื่นอีกทีตีสองตีสามค่ะ แล้วก็ตื่นอีกทีเช้าเลยก็คือเจ็ดแปดโมงตื่นรอบเดียวแล้ว
ก็กลายเป็นว่าเราเราตื่นพร้อมลูกตลอดหลับพร้อมลูกตื่นพร้อมลูก
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาตื่นบ่อยเราก็เราก็หลับพร้อมลูกตื่นพร้อมลูกก็คือจะหลายรอบหน่อยคือนี่เขาเด็ก
เออ
ฮะแสดงว่ามันเริ่มนอนยาวแล้วเหรอ
ๆใช่ตอนนี้ก็คือหลับ
โอ้ยเป็นบุญ
ทุ่มหนึ่งแล้วคือตื่นตีตีสองตีสามตีสี่แล้วแต่วันอะไรเงี้ย
ผมนอนเยอะเหมือนกันนะหกชั่วโมงได้นะ
อืม
สูงสุดตอนนี้แปด
เฮ้ยเยอะเยอะ
ถ้าเด็กอ่อนนี่คือ
ชั่วโมง ถือว่าเยอะมาก
เรียกว่าเหมือนนอนทั้งวันน่ะถือว่าดีเพราะว่านอนยาวเร็วหมายถึงว่า
ใช่
อะอย่างเอมม่ากับแอลเนี่ยเป็นเด็กที่โอ้โหกว่ามันจะเริ่มนอนยาว เจ็ดแปด เดือนน่ะก็คือหกเดือนแรกนี่คือปูนี่คือแบบนอนทีละสามชั่วโมงเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้ลูกนอนอีกสามชั่วโมงก็คือโซมอ่ะยังดีที่ผมมีอีกคนนึงไง
ทุกสองชั่วโมงเลยเหรอ
เออลูก
พี่เลี้ยงช่วยเขา
อ๋ออุ้ยเก็บอาวุธเก็บอาวุธเดี๋ยวนี้น่ารักเดี๋ยวนี้เริ่มอุ้มคล่องนะคุณเริ่มอุ้มคล่องนะผมพาไปบ้านทุกอาทิตย์เลย
ผมเป็นคนที่แบบกลัวมากไม่กล้าอุ้มกลัวเด็กร้องไห้กลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสบายอ่ะให้อุ้มเราไม่ค่อยร้องไห้ด้วย
กลัวหัก
ครั้งแรกสบายร้องไหมครับที่พี่อุ้มอ่ะ
ไม่นะ
ไม่ร้อง
โอ้โ
เด็กรับแขกรับแขกไหมครับรับแขกครับ
ถามว่าโค้ชเปลี่ยนไปไหมผมว่าโค้ชเปลี่ยนไปเยอะมาก
เยอะ
เดี๋ยวนี้เริ่มคุยคนเดียว <laughs> คุยแทนสบายด้วย
ใช่ครับ
คุณเริ่มพากย์เสียงให้ลูกเหรอ
ก็คุยกับลูกลูกไม่คุยด้วยก็ต้องพากย์เสียงลูกอะ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับการเรียนรู้จากการอุ้มเด็กคือไม่รู้นะไปดูคลิปใน YouTube มาอุ้มไงให้หายหยุดร้องก็คือเขาบอกให้อุ้มแล้วเงยไปด้านหน้านิดนึงแล้วเด็กก็ชอบ
ต้องห่อแขนเข้าไปด้วยคือต้องจับนอนหงายก่อนเอาแขนสองข้างครอสกัน
พอกัน
แล้วเราค่อยเอามือประทับลงไปที่มือนั้นแล้วค่อยพลิกเขาแล้วอุ้มขึ้นมา
อู้คุยกับปาปี้หน่อยแล้วอู้อ้าว
นี่คือจำลองเจ็ดโมงเช้าก็จะเจออย่างนี้ใช่ไหมฮะที่บ้าน
ใช่
อันนี้น่าจะไม่ค่อยโฟกัสแต่ตอนเช้าคุยด้วยทุกวันตอนเช้าคุยเก่งมาก
สิ่งหนึ่งที่เจอตอนเช้าคือคือเราเลี้ยงเขาทั้งวันใช่ไหมเขาก็จะอยู่กับเราเล่นกับเราแต่พี่โค้ดอะทั้งวันไม่ได้อยู่ไปทำงานใช่ไหมแต่ทุกเช้าอะเขาจะส่งสายตาให้พี่โค้ดแบบว่านี่คือแบบว่าผู้ชายคนเดียวในโลกทั้งใบของฉันยิ้มหวานให้แบบเหมือนว่าเลี้ยงทั้งวันอะเหมือนว่าเขาเลี้ยงทั้งวัน
อารมณ์ดี
อ้าวอ้าว
แล้วก็บอกผมมีทุกเช้าผมคุยกับลูกทุกเช้าแต่ผมว่าทำไมลูกยิ้มให้พ่อแบบนี้คนเดียวหลังๆผมจะเจอหน้าผมจะบอกเฮ้ยสบายว่าไง มันจะไม่ต้องมองผมดีๆ
ยืนได้ยืนได้
จะร้องไห้ด้วยตอน อุ้ยตัวนี้ชอบยืน
มายืนเลยลูก ยืนเลยลูก
ชอบ อย่างเงี้ยดูดิ
โอ้ย
เตี๋ยวคิดว่าตอนนี้อิงหายแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนึงอยากทำเรื่องอาการเศร้าของคุณแม่หลังคลอด
อืม
ฮอร์โมน
ถ้าอยากทำเป็นแบบวิทยาทานมากถ้ายังไงเดี๋ยวรออิงนี่อิงเขาเฟซละอยากทำคลิปให้คนที่กำลังจะมีลูกหรือครอบครัวที่กำลังจะมีคนในสมาชิกในบ้านมีลูก
อืม
แล้วจะได้เข้าใจคนเป็นแม่เพราะเรารู้สึกว่าช่วงนี้คนเป็นอย่างนี้เยอะมากผมว่าสิบคนอ่ะผมเห็นแปดคนเป็น
ที่ฮอร์โมนมันสวิงใช่ไหม
ที่เศร้าหนักๆเลยเพราะอิงก็เพิ่งหายสามเดือน
เทคนิคในการซื้อผ้าอ้อมนะครับอันนี้ไม่ได้ tie-in นะครับแต่ว่าที่บ้านก็ใช้ยี่ห้อนี้เวลาซื้อมาพยายามอย่าซื้อของฝากที่เป็นไซส์ newborn เพราะว่าทุกๆคนจะซื้อ newborn มาให้และ newborn น่ะมันจะใช้แค่ประมาณสามเดือนแรกเองมั้งหลังจากนั้นมันจะเริ่มไป S และไป M ไป L เพราะฉะนั้นอันนี้ผมซื้อ L มาเลยเผื่อไอ้เรื่องผ้าอ้อมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ายิ่งแพงยิ่งดีนะครับมันอยู่ที่คุณต้องลองหลายยี่ห้อก่อน
อืม
แล้วบางอันลูกจะแบบชอบใส่แล้วไม่มีผื่นถึงจะถูกแต่ใส่แล้วไม่แพ้อะไรเงี้ยอันนั้นคือของดี
อ่าใช่
มันนำมาสู่ข้อต่อมาคือเวลาซื้อของให้เด็กอย่าซื้อล็อตใหญ่อย่าไปซื้อเตรียมเก็บไว้เยอะ
ค่อยๆทยอย
ค่อยๆลองโอ้ยอยากยืนแล้วครับชอบ
แพ็คยาก
คนเก่ง
เดินครับ
ซึ่งนอกจาก พี เอส ซื้อของมาฝากนะครับ
คุณมีด้วยเหรอ
ผมก็ซื้อของมาฝากเหมือนกันครับ
อืม
ฝากพ่อ
เปล่าเก็บไว้ให้ลูกผมเขียนเลยเขียนของสบาย
ของสบายด้วย
สบายแต่มันมี drop ให้ใส่นมมันละหยดพ่อเช็ค
นี่ดูดิชิงช้ามนุษย์ครับโอ้ยสนุกเหลือเกินครับ
แต่เล่นกับเด็กก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยพลังเยอะ
หนักมาก
พี่โค้ดพี่โค้ด
อึงจะอึงอึง
เออ ไม่เอาแล้วพอพ่อเราอุ้มร้องเลย
อึงจะอึงอึงจะ
เหนื่อยเหรอ
แปะอุ้มไม่ร้องฮะ
เออแปะอุ้มดิโอเคอ่ะแปะอุ้ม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 
มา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 
อ่า
โอเคโอเค
ง่วงละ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 
โอเคง่วงแล้วเหรอโอเค
เฮ้ย
ไม่ เขาน่าตกใจ
เฮ้ย
เด็กอ่ะจะมีช่วงที่แบบว่านอนกิน เล่นร้องไห้ลูกของเขาอะจริงๆมันเป็นยังไงอะ
จริงๆร้องไห้เกิดขึ้นตอนไหนก็ได้แต่ว่าหลักๆแล้วมันจะมีแค่ง่วงแต่ไม่ได้นอนหิวไม่ได้กินแล้วก็ปวดท้อง
อื
หลักๆจะมีอยู่แค่นี้แต่ปวดท้องเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าไม่รู้ว่าปวดเพราะว่าแก๊สเยอะหรือว่าปวดท้องอึหรือว่าอะไร
ม อืมแล้วทำไมไม่ถามไม่ถามดูล่ะ
เคยถามแล้วไม่ตอบ
ยิงเหรอยิงเหรอลูกยิง
หรอ
ยิง
เหมือนกันไอ้นี่ก็ไม่ตอบ
ใช่ไหมทั้งเอม่าทั้งแอลไม่ตอบ
ไอ้นี่ก็ไม่ตอบยิง
มีของมาให้เหมือนกันนี่วันนี้เป็นวันตรุษจีน
โอ้ตุ๊จีใช่ครับโอ้โห
โอ้โห
มีซองให้ครับอันนี้มี story เลยเอามาให้
อะไร
ยังไงฮะ
นี่มันจะเป็นอันนี้นี่นี่คือทองผม
โอ้ อุ้ย
ไม่ใช่หรอ
ใจเย็นไม่ใช่ Lord of the Ring อันนี้เป็นทองในชีวิตผมบาทแรกเนี่ยคือหนึ่งบาทเกิดขึ้นประมาณสิบเก้าปีที่แล้ว
อ๋อที่ที่หม่าม้าให้มึงซื้อป่ะ
ใช่คือเป็นเงินก้อนแรกที่ผมได้จากการทำงานทำงานตอนนั้นทำเพลงชื่อว่ากอดตัวเองลงอัลบั้มของ Love Is แล้วตอนนั้นน่ะคือเราเป็นศิลปินมันยังไม่ได้เงินแต่ตอนนั้นน่ะขายเพลงนี้ไปให้แล้วได้เงินมาก้อนแรกแบ่งกับพี่แทนคนละครึ่งผมเลยเอาเงินก้อนนี้ไปซื้ออันนี้ไว้ให้รู้ว่านี่คือเงินก้อนแรกในชีวิต
ตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่ตอนนั้นทองบาทเท่าไหร่
เออ
ประมาณ
หมื่นกว่าบาทป่ะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นหกหมื่นเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็เลยซื้อเอาไว้หนึ่งบาท
งั้นขอซื้อต่อหมื่นเจ็ดแล้วกัน นี่ให้ตั้งพันหนึ่งแล้วนะเนี่ย
มาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
วันมงคลมีโจรมาอยู่
ไอ้พวกญาติผู้ใหญ่เลว
เลยอยากให้สบายเอาไว้ว่านี่คือเงินก้อนแรกในอาชีพการทำงานของเรา
โอ้ยสบาย เฮ้ยเฮ้ยโชว์โชว์โชว์แหวนให้แหวนให้หลานให้หลานดู
ให้ให้ดูเอาดูดูให้ให้หลานดูหลาน
ได้รู้ให้หลานชอบไหมอากรรมหน่อยอากรรม
อ่ะกำหน่อยกำหน่อยไม่เป็นไร
อากรรมก๊อฟอ้าวกรรมโอ้โห้
เอาใช้ได ใช้ได้
ขอบคุณคุณเขาเรียกว่าอะไรขอบคุณแปะแปะพัดนะครับเฮ้ยเป็นไงเฮ้ยกลับไม่ปล่อยกันก็ได้
เอาแปะเหรอเออ ใช้ได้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 
ตอนนี้บ้านผมกำลังคึกคักกันนะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเขาเรียกขวัญใจของบ้าน
หลานคนที่หนึ่ง
คนแรกเลย
ของเจนนี้
ของแถวแถวเนี้ย
ใช่
มีบ้านอื่นไหมที่เป็นที่เป็นเจนเดียวกับโค้ชคัทที่เขา
ไม่มีเลย
ไม่มี
มีลูกยังไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
คนมาคนแรกเลยแต่เวลาไปที่บ้านผมนี่มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ
ยังไงอ่ะ
แม่ผมจะแบบเอ้ยร้องเลยเวลาสบายร้องไห้แม่ร้องเลยร้องเลย
เล่นแบบผู้ใหญ่ไงชอบมาม่าก็ชอบเล่นแบบผู้ใหญ่
ใช่ เล่นแบบผู้ชายพ่อก็จะแบบอย่าไปอุ้มเดี๋ยวเขาเครียด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยที่บ้านก็จะเป็นแบบมีไหมบ้านคุณมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงไหมมีหลาย culture ในบ้านเดียว
เป็นเรื่องว่าพ่อกับแม่สมัยใหม่เราจะรู้ว่าต้องบังคับลูกประมาณไหนคือมันจะมีบางอย่างที่เราห้ามห้ามทำเช่นห้ามเดินถือจานข้าวเขาจะเล่นอะไรเดินป้อนตลอดเวลาอันนี้ไม่ได้
อ่าไม่ควร
ไปไปถามหมอคนไหนก็ได้หมอจะบอกว่าไม่ควรจะทำให้เขาเคยชินกับการที่ว่าอ๋อแสดงว่าฉันไม่ต้องมีระเบียบในการกินก็ได้หมอส่วนใหญ่จะแนะนำว่า
เล่นไปกินไป
ตั้งโต๊ะ กินถ้าเราบอกว่ามีเวลากินหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกินแค่นั้นแล้วเก็บสำรับแต่เมื่อลูกไปอยู่ที่บ้านย่าไม่ใช่แบบนั้นตามภาพเลยครับ <laughs> แม่ผมจะตามป้อนลูกผมอยากจะไปรดน้ำต้นไม้อะไรย่าจะคอยป้อนฟีดให้ตลอดเวลา
กลัวไม่ได้กินข้าว
เออพอมันมีสองระบบปั๊บเด็กมันก็จะไม่รู้แล้วอันไหนถูกอันไหนผิดพอกลับมาบ้านพอเราจะพยายามแบบนั่งโต๊ะกินลูกไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือผมก็เดินตามป้อน
ช่วงนี้ใครมีเขาเรียกว่าเคล็ดลับดีๆหรือว่า อะไรก็แชร์ผมได้ผมก็พ่อมือใหม่แม่มือใหม่เหมือนกันแต่อันนั้นที่อยากแชร์ข้อมูลให้ฟังคือแม่บ้าน
ครับ
YouTube จะกลับมาถ่ายไหม
กลับมาถ่ายแล้ว
อารมณ์เดียวเนาะสามเดือนกลับมาถ่ายได้แล้วนะคนเขาถามถึง
กลับมาถ่ายได้แล้ว
ก็จากการทำอาหารก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องดูแลเด็ก
ก็ด้วยผสมผสมกัน
อืม
หรืออาจจะเป็นอีกหน่อยทำอาหารเป็นอาหาร
อีกแป๊บๆก็จะกินอาหารลูกแล้วลูกก็จะกินอาหารแล้วไง
อาจจะเป็นแบบว่าทำอาหารสองจานอันนึงให้สามีอันนึงให้ลูกกิน
แล้วตอนนี้มีคำถามว่าแบบคุณเอารสดีอะไรไปทาตรงมือลูกไหมเนี่ย
ไม่เขาชอบอมเขากำลังอม
โหแบบอือหือ
งมงม
หน้าแบบฟินสุดๆ
มีความสุขมากครับไม่ได้อมนิ้วเดียวนะคืออมแบบเอากำปั้นเข้าไป
ผมทั้งมือเลย
ใช่
อ่ะมีช็อตตลกมากของเขาคือเขาอมนิ้วเงี้ยแล้วเหมือนอมแล้วมันแป๊กอ่ะ มือไม่เจอเอาเจอแล้ว เจออีกทีนี้ก็น่าจะ
หกเดือนไหม
อีกสักหกเดือนไหม
เออ
อัปเดตให้ดูชีวิตหน่อยเป็นไงแต่อันนึงที่สนุกมากคือช่วงนี้ได้ดูเขาทุกวันเขาเปลี่ยนแปลงทุกวันสนุกดีเหมือนทุกวันก็จะมี skill ใหม่ๆหรือเรื่องราวใหม่ๆ
เดี๋ยววันนี้ก็คือเคี้ยวลิ้น
เออเออ
เหมือนพ่อเขาเวลาเมา
ใช่
พ่อ
แย่สมัยก่อนนี่โค้ดมีแต่แบบเฮ้ยมีอนิเมะเรื่องอะไรใหม่ๆดูบ้างวะหรือว่าแบบมีมังงะอะไรใหม่ๆออกแต่นี้ถามเลยเฮ้ยมีนิทานอะไรแนะนำบ้างวะจะไปเล่าให้ลูกฟัง
จะมี list อยู่ประมาณสองร้อยเล่มที่นักวิชาการเขาลงความเห็นกันแล้วว่าช่วยส่งเสริมค่า อี เอฟ ให้กับเด็ก
อืม
อี เอฟ คือ Executive Function ความสามารถของเด็กคนหนึ่งที่จะโตขึ้นไปแล้วสามารถกำหนดเป้าหมายให้ตัวเองได้บังคับตัวเองได้ดีรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีไม่ดีแล้วก็ช่วยให้แบบเหมือนเขาตั้งเป้าได้ว่าเราอยากไปจุดนี้ไปถึงจุดนู้น
หรอ
เราต้องทำอะไรระหว่างทางบ้าง
อืม
หรอ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เช่นอยากไปอยุธยา
ก็จะต้องผ่านวิภาวดีรังสิตอะไร
แล้ว
โอ้โหเห็นไหมเนี่ยเศร้าเลย
โอ้มุกไม่ผ่านเลยครับเฮีย
มันคือนิทานเหรอ
ใช่มันเป็นหนังสือที่ส่งเสริมค่า อี เอฟ แต่ส่วนใหญ่หนังสือพวกนี้เขาจะมีแปะอยู่บนหน้าปกอยู่แล้วว่าส่งเสริมแต่ช่วง หนึ่งถึงสาม ขวบคุณหมอเด็กจะแนะนำว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเวลากอดเขาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้มันเหมือนช่วยให้สมองเขา พัฒนาหรืออะไรไม่รู้ผมผมจำไม่ได้แต่คือขอให้กอดเขาเยอะๆ
อะไร
ดี
เออ
แล้วพี่เอสเวเวลาเลี้ยงลูกอะ
อืม
เวลาเล่านิทานอะ
อืม
เคยหมดไหมเคยแต่งนิทานเองไหม
แต่งนิทานเองอยู่เรื่อยๆผมจะใช้วิธีเล่านิทานโดยการที่ตอนนี้เจ้าแอลกับเอมม่ามันเริ่มโตใช่ไหมเวลาเราเล่านิทานเราจะให้การละครั้งหนึ่งเอาตัวอะไรดีแล้วให้เขาเลือกเลยว่าสิงโตม้าแมวอะไรอ่ะสิงโตตัวหนึ่งเดินอยู่ในป่าเดินไปเจอกับ
ฝึกเขียนบทตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
จะว่างั้นก็ได้ให้มันเขียนบทเออ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
คือจอยเคยเล่าให้ฟังว่าแบบนิทานหมดก็เลยแต่ต้องเล่านิทานให้หลานฟัง
อ่า
ก็พยายามแต่งเรื่องเองดนดนไปเรื่อยๆสักพักหลานมาบอกไม่สนุก
ให้เขาเป็นคนคิดให้เขาเป็นคนคิดเพราะว่าเขาอาจจะมีภาพในใจว่าแบบไปเจอมังกรมังกรบินอะไรแล้วหลังจากนั้นอ่ะคือกูขี้เกียจเฉยๆกูก็ให้เขาเล่ากันไปสองคน
เออ อ๋อ อ๋อ
ฉลาดว่ะ ไปบอดไปบอดแล้วนิทาน
ใช่ว่ามีสองคนมันเบ้ากัน
โอ้ลูกเดี๋ยวพักพี่
อุ้ยหาวหาวแล้ว
จะนอนแล้วครับ
เตรียมเตรียมตัวไปนอนแล้วโอเคไม่นอนนะ
อ้าว บอกคลิป คลิปนี้น่าประมาณนี้
ไว้เจอกันใหม่ทีนะจ๊ะลูก
อ้าวลาคนดูหน่อยไปนอนก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับคนดูครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเอ้ยทำงานไปแล้ว
เฮ้ยรู้สคริปต์ด้วย
รู้สคริปต์ด้วยอย่าลืมเดี๋ยวติดตามแม่บ้าน youtube กลับมาถ่ายละ
อืม
ครับ
บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ